เห็นอีแร้งไหมคะน่ะ มันมีกวางตายอยู่ กวางตายอยู่ตรง ตรงนี้ค่ะ เห็นกวางไหม ซากกวาง แล้วอีแร้งเพียบเลย นี่ กินกันใหญ่ ผู้กำจัดซาก อันนี้ฝั่งตรงข้ามบ้าน อีแร้งเยอะนะเนี่ย ตัวก็ใหญ่ด้วย ตัวเหมือนไก่ตัวใหญ่ๆ มีที่รอบนต้นไม้ก็มี ไอตัวที่ได้กินสงสัยจะเป็นพวกจ่าฝูงอะไรเงี้ย ตัวที่ยังไม่ได้กินก็รอรอบๆ แถวนี้ยังมีธรรมชาติบริสุทธิ์อยู่ ก็จะมี ก็จะมีอีแร้งเยอะอยู่ค่ะ กวางอาจจะโดนรถชน หรือไม่ก็ไคโยตี้กัด มีสองอย่าง อาจจะเป็นหมากัดก็ด้วยก็ได้ เพราะว่ามันไม่มีสัตว์นักล่าขนาดใหญ่กว่ากวางละ แถวนี้ อืม เนี่ยธรรมชาติค่ะ ของแท้เลย